ประวัติของ Starhawk ฮีโร่ลับจาก Marvel Comics รู้หรือไม่ Starhawk หรือ The One Who Knows คือตัวละครที่เต็มไปด้วยปริศนาในจักรวาลมาเวล เขาไม่ใช่แค่ฮีโร่ธรรมดา แต่เป็นผู้มีพลังเหนือมนุษย์ที่ผูกพันกับเวลาและโชคชะตาอย่างลึกซึ้งจักรวาลที่เขาปกป้องนั้นกว้างไกลเกินจินตนาการ หนึ่งในสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์คือ Starhawk แล้วเลเทอร์เกิดมีชีวิตที่ผูกพันกันในร่างเดียวสลับการควบคุม และต้องต่อสู้กันทั้งในใจ และในชีวิตความสัมพันธ์นี้ สร้างความซับซ้อนที่ทำให้เขาเป็นตัวละครที่น่าจดจำ Starhawk ได้รับพลังจากการเดินทางข้ามเวลาเขารู้เหตุการณ์ และผลลัพธ์ล่วงหน้าทำให้เขาต้องรับภาระในการปกป้องจักรวาล และการเลือกสิ่งที่ถูกต้องแต่พลังนี้ก็มาพร้อมความโดดเดี่ยวและความเจ็บปวด เขาคือหนึ่งในกำลังสำคัญของ Guardians of the Galaxy โดยมีบทบาทในสงครามจักรวาล และการเผชิญหน้ากับศัตรูระดับมหากาพย์เพื่อรักษาความสมดุลของจักรวาล Starhawk จึงเป็นมากกว่าแค่ฮีโร่แต่คือผู้ที่แบกภารกิจยิ่งใหญ่ในมือ อย่าปล่อยผ่านตัวละครที่เต็มไปด้วยมิติแบบนี้ ถ้าคุณรักมาเวลคอมเมนต์บอกเราว่า คุณอยากให้เขาไปปรากฏตัวใน MCU หรือไม่ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดความเจ๋งของฮีโร่อื่นๆ